สวัสดีครับผมเอ๋แข็งไหมแล้วครับมื้อนี้ มีเมนูมาเสนอแล้วครับ แบบเก่าครับต้มปลาไหลครับผมมันหมานครับมาเบิ่งครับพี่น้อง มันไก่นะครับบ่แม่นอันเก่าแล้วครับอันใหม่นะครับนี่ นี่ครับเอาตัวใหญ่ลงออกก่อนเนาะ อันใหม่นะครับอันใหม่นะครับ โอ้ได้หลายตัวครับนี่มื้อนี้ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ส่ำมื้อนั้นเนาะ เอาลำนี้ก่อนเนาะใส่น้ำเนาะ อ่าท่านี้ครับ
ภาพเบื้องเบื้องหลัง
นี่ครับพี่น้องเบิ้งโอ้ หมอกับหมอเก้าแล้วครับแต่ว่าเป็นปลาไหลไหมครับ มาครับมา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  มาน้ำกันเดี๋ยวผม ชิมเบิ่งว่าแซ่บคือบ่แซ่บเด้อ พี่น้องเด้อ คนถือสอดล้อก็ถือเด้อ เบิ่งครับล้อมือเด้อครับล้อมือตัวนี้เด้อ ไก่ๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ กินสดๆโชว์สดๆเลยครับผม เห็นไหมครับนี่ อืม ฮ้อนครับฮ้อน แซ่บครับแซ่บแซ่บมากินด้วยกันครับพี่น้อง สุดยอดครับ อืม แนวหลังคอบ่มีบ่ มื้อนี้ แนวหลังคอมีบ่มื้อนี้ เอาแนวหลังคอมันนะมีบ่แนวหลังคอ
มี
มีก็ลิ้นมาเบิ่งแนวหลังคอ ลิ้นแนวหลังคอเบิ่งครับคลิปนี้ครับโอ้โดนเยอะครับคลิปนี้หนึ่งนาทีสองนาทีนะครับ มีแนวหลังคอบ่มื้อนี้ โอ้มาแล้วครับพี่น้องนี่บักใส่ติงลิงไว้แล้วครับ โอ้สุดยอดสุดยอดมามากูได้น้ำลายไหลแล้วล่ะ อืม สุดยอดครับพี่น้องเบิ้งว่ะ เดี๋ยวบักหลายเลย มาครับมาครับมาครับ ครับคลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ